สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านชาวประมงนะครับแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเรื่องราวยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับกระทั่งหนึ่งนานมาสักพักหนึ่งนะครับมีหมู่บ้าน นักประมงเล็กๆกันหนึ่งนะครับอยู่ตั้งริมทะเลห่างไกลเลยนะครับหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันนะครับมีผู้นำชื่อคุณสุดยอด คุณสุดยอดเนี่ยเป็นชายผู้มากประสบการณ์ในเรื่องการบริหารจัดการทีมประมงครับเขานำแนวทางการจัดการที่แปลกใหม่อันหนึ่งครับเพื่อพัฒนาคนในทีมของทีมประมงทุกคนเลยครับโดยเริ่มจากว่ากำหนดเวลาติดตามและประเมินผลทำงานอย่างชัดเจนนะครับเช่น ตรวจสอบผลการจับปลาในแต่ละวัน วิเคราะห์คุณภาพปลาทุกเดือน คุณสุดยอดเนี่ยให้ความสำคัญมากเลยครับการประเมินแบบ 360 องศา โดยรวบรวมความคิดเห็นจากใครบ้างครับ จากเพื่อนร่วมทีม ผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ตัวผู้บังคับบัญชาด้วยตัวเขาเอง เพื่อเห็นภาพรวมการทำงานอย่างครบถ้วน นอกจากนั้นนะครับคุณสุดยอดยังใช้เครื่องมือที่เหมาะสมในการเก็บข้อมูล การสังเกต การสัมภาษณ์ การวัดผลการทำงาน เขาจัดทำเป็นฐานข้อมูลเลยนะฮะมีระบบที่แบบบันทึกรายงานผลการทำงาน ทุกข้อมูลถูกนำไปใช้ และเพื่ออะไรครับเขามอบรางวัลให้กับทีมประมงของเขา คนไหนที่แบบได้รับการประเมินที่สุดยอดเลยที่ดีมากๆเลย คุณสุดยอดนะก็เข้าไปมอบรางวัล แล้วก็ให้ทำให้ทีมงานมีผลการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือทีมที่ต้องการในการปรับปรุงนะครับเท่านั้นไม่พอครับ คุณสุดยอดยังสร้างบรรยากาศที่เปิดให้ทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ผลการจัดการนี้ครับทำให้หมู่บ้านชาวประมงเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่เพิ่มผลผลิตนะครับ สร้างสังคมการทำงานที่ยุติธรรม ให้โอกาสทุกคนได้พัฒนาครับ ฟังเรื่องราวนี้แล้ว เรียนรู้อะไรบ้างครับ การติดตามผลงานนะครับแบบ360องศาอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เราเห็นภาพรวมการทำงานครับค้นพบปัญหาอุปสรรคได้ทันเวลา และก็สร้างความเป็นธรรม เปิดโอกาสให้ทุกคนพัฒนาตัวเองได้ ทุกคนได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ